ร่างกายเรานะครับแต่ถ้าความเครียดไม่ใช่สติ ความเครียดคือความเครียดคือปัญหาชีวิต ความทุกข์คือปัญหาชีวิตและความทุกข์กับความเครียดเกิดจากอะไรเกิดจากสิ่งที่เราไม่พอใจนะครับหรืออาจจะเกิดจากสิ่งที่เราอาจจะได้รับผลกระทบมาจากผู้อื่น เพราะฉะนั้นสตินะครับก็คือความสุขความสบายใจสติก็คือตัวแปรนะครับ แผ่เมตตาให้ตัวเองเยอะๆนะครับแผ่เมตตาให้ตัวเองเยอะๆนะแฟนเพจนะ <laughs> ซึ่งคนทุกท่านนะแผ่เมตตาให้เยอะๆจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดเนี่ยอย่าให้ขาดนะอย่าให้ขาดนะครับ แล้วก็ต้องบอกตัวเองทุกวันนะเช้าตื่นมาฉันเป็นคนโชคดีดวงดีฉันเป็นคนโชคดีดวงดีฉันเป็นคนโชคดีดวง นะครับท่องในใจเป็นนกแก้วนกขุนทองไปเลยครับ ฉันเป็นคนโชคดีดวงดีฉันเป็น คนโชคดีดวงดี ถ้าเราบอกกับเราได้ทุกๆวันนะบอกกับจิตบอกกับใจเราได้ทุกๆวันนะเราจะเป็นคนที่มีต้นทุนชีวิตที่ดีมากๆเลย
กระดกเป็น56เนี่ยเน้นทุกเลขเลย เลขที่ชอบมากที่สุดในชุดนี้คือ59นะคะ59ระวังกระดกเป็น56นะคะ นะงวดนี้ เดี๋ยวโชว์ lottery ให้ดูแล้วก็ถ้าอาจารย์เคถูกโปรดเรียกอาจารย์เคว่าเจ๊เคนะจ๊ะพี่จ๋านะคะวันหวยออกอนุญาตให้เรียกได้1วันค่ะนะคะ พี่ธนวันเดี๋ยวรอหน่อยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะออเดอร์ไหนติดน้ำปลาร้าจะช้านิดนึงนะคะนะอาจารย์เคกราบขออภัยจริงๆค่ะที่รักค่ะโอ้ไป PCF สบู่กันแบบอารมณ์ฟึ่มเลยนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะที่รักนะคะ นะพอดีว่าสบู่เนี่ยแฟนเพจขอแต่ว่าเรามีเท่าที่ให้ได้จริงๆค่ะพี่จ๋าไม่ใช่ไม่อยากขายนะแต่เขาติดออเดอร์ต่างประเทศค่ะนะคะเขาติดออเดอร์ต่างประเทศเนาะ โรงงาน รับออเดอร์มาที400,000 ก้อนอย่างเงี้ยครั้งนี้เขารับมาต้อง3 ล้านก้อนนะที่รักนะคะนะ รหัสหลวงพ่อเงินปอปาเลข5ค่ะที่รักหลวงพ่อเงินปอปา เลข5ค่ะนะคะ พี่สาวนีนะคะพิมพ์ชอช้างเลข1เท่ากับ2ค่ะถ้าพิมพ์ชอเท่ากับ2เนี่ยไม่ติดนะที่รักนะสวัสดีพี่รักค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะวันนี้เจ้าของโรงงานเข้ามานะนี่นะคะ ใครอยากเห็นเศรษฐีรับออเดอร์ที40 ล้านนะคะ
อย่าบอกครับเดี๋ยว
อย่าบอกเฟซนะ
โดนถล่ม
สวัสดีพี่รักค่ะพี่จ๋านะเดี๋ยวโดนถล่มนะ ส่วนเราเนี่ย เราก็หวังหวยกัน ชุด5ใบ5 6 30แม่ รวยใกล้เคียงเลยพี่จ๋านะคะ <laughs> <laughs> รออยู่อาจารย์เครออยู่ อาจารย์เคได้ชุด5ใบมาเยอะเหมือนกันนะ
อ้าวลืมเอาหวยมาโชว์
เดี๋ยว lottery มาโชว์เพื่อนๆ2ตัวสุดปัง3 5 4 8และ59ที่รัก3 5 4 8และ59ต่างหูให้ด้วยเด้อที่รักเด้อ60ระวังกระดกเป็น90 04และ37ค่ะ04และ37นะคะทันไหมจ๊ะอันนี้ชุดที่2ชุดที่2เดี๋ยวอาจารย์เคเน้นให้เลยนะคะที่รักคะนะคะเน้นให้คือ04และ37ค่ะเดี๋ยวจะบอกชุดที่ชอบที่สุดนะคะนี่ใครพึงชอบ3ตัว2ตัวท้าย lottery ใครชอบ2ตัวท้ายนะอยากได้หินถูกหวยนะจ๊ะ ได้ลองสักครู่จะพี่จ๋านะคะ หินถูกหวยนะคะหินถูกหวยจริงๆแล้วมีหลายเวอร์ชั่นแล้วแต่พี่ชอบแต่หินถูกหวยนี่ต้องรอนะอาจารย์แค่ทำพิธีให้แล้วเรียบร้อยพี่ๆได้รับไปปุ๊บตั้งจิตอธิษฐานพนมมือตั้งจิตอธิษฐานค่ะไทยบอกอาจารย์แค่เป็นคนตลกมาก
ยอดแชร์ครบยังจะให้3ตัวแดง
ครบแล้วมาแล้ว มา3ตัวแดงกันก่อนนะคะชุด2ตัวค่อยว่ากันนะคะ3ตัวแดงใครอยากได้3ตัวแดง รออาจารย์ชัดนิดนึง3ตัวสีแดงสดเนี่ยเขาเคยออกแบบ ปังๆมา 3-4 งวดแล้วอาจารย์เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นจะมีออกท้ายรางวัลที่5อะไรอย่างเงี้ยท้ายรางวัลที่3ที่5ที่4อย่างเงี้ยเยอะมากเลยนะคะนะแต่ว่าได้ไป3ตัวเนี่ยต้องไปลุ้น เวลาลุ้นหวย อาจารย์เคให้ทำให้พี่ๆดูนะว่าอาจารย์เคทำยังไงนะคะ
จะแป๊บหนึ่งอาจารย์เดี๋ยว
lottery นะ lottery
อาจารย์มาแป๊บเดียว
ได้ lottery นะ lottery สมมุติว่า อาจารย์เคให้359อย่างนี้ใช่ไหมเวลาอาจารย์เคตรวจเนี่ยอาจารย์เคจะกลับข้างอย่างนี้เลย อาจารย์เคจะพ่ออาจารย์เคสอนมา9มีสมมุติว่ามี9อย่างนี้ใช่ไหม9มี ดีดวันละตัวอาจารย์เค3มา ไอ้5มา3มา3ตัวเนี่ยอาจารย์เคบอกได้แต่3ตัวหน้าเนี่ยพี่ๆต้องไปหาเองเด้อที่รักเด้อโอเคปะคะ อยากได้3ตัวสีแดงได้จ้ะเขียนหน่อยค่ะชอบสีแดงสดค่ะเขียนให้หน่อยนะคะ ชอบสีแดงสดวันนี้ยังแถมเลขน่ารักกับขอบพระคุณมากค่ะที่รักขานะคะ อาจารย์เคสัญญาว่า อาจารย์เคไม่ว่าจะมีมากขึ้นแค่ไหนอาจารย์เคก็จะเป็นอาจารย์เคที่น่ารักอาจารย์ชัดที่น่ารักของแฟนเพจตลอดไปนะคะจะนิสัยอย่างเงี้ยตลอดไปนะคะที่รักนะคะโอ้โหพูดแล้วนางงามอีกแล้ว <laughs> สมกับที่ใส่มงจริงๆที่รักเลย <laughs> 158สุดปัง ทันไหมจ๊ะพี่จ๋า เกือบเท่า358ของอาจารย์เคเลยนะ
ถ้าเบี้ยแก้ถูกหวย
ของอาจารย์เคมี 3ตัวเด่น358
เบี้ยแก้ถูกหวยก็ต้องมา
อุ๊ยลืมเล่าให้แฟนเพจฟังไปแล้วแฟนเพจถามเข้ามาเต็มไปหมดโทรเข้ามานะที่รัก อาจารย์เบี้ยแก้รุ่นไหนที่ถูกหวยเบี้ยแก้ของอาจารย์เคมีรุ่นเดียวจ้ะที่รักค่ะไม่มีหลายรุ่นนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ เบี้ยแก้โอ้โหแฟนเพจชมอีกแล้วอาจารย์มีต่างหูซื้อข้างซ้ายแถมข้างขวามาอีกไหมเนี่ย
มีใบมะกอกบ66
วันนี้ปล่อยนี้ให้แฟนเพจดีกว่า
อ๋อน้ำพริกด้วยนะอาจารย์เดี๋ยววันนี้ต้องปล่อย
อ๋อเดี๋ยววันนี้คนสวยปล่อยน้ำพริกชุดละ199ให้แฟนเพจดีไหมคะที่รัก
อ๋ออาจารย์ปล่อยน้ำพริกอย่างเดียวก่อนก็ได้เพราะจะได้ไม่แฟนเพจจะได้อ๋อน้ำปลาร้ามาวันจันทร์อังคารพุธ
ทั
ทัน
นไหม ทันไหมใครอยากได้ชุด ดอเด็กเล็กหนึ่งแต่ว่า จะต้องรอประมาณสัก5 ถึง 7 วันใช่ไหม
ประมาณไม่ใช่นะประมาณวันอังคารวันพุธก็เริ่มส่งได้แล้ว
ล็อตเนี้ย วันอังคารวันพุธส่งได้นะ
ใช่
จะส่งล็อตเดียวครั้งที่แล้วใครอยากได้ อาจารย์แค่ให้เฉพาะคนที่ เลขนี้เป็นเลขจองรถค่ะแต่ถ้าป้ายแดงรถเมื่อไหร่นะจะโทร ที่รักเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อน ถ้าป้ายแดงรถออกเมื่อไหร่เนี่ย ไม่ได้ตั้งใจโชว์รถนะ คนอย่างอาจารย์ชัดอาจารย์เคตั้งใจโชว์
ไป
ป้ายเพราะอยากให้แฟนเพจ
ถูกหวย
<laughs> ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ นะคะป้ายแดงเขาถามว่าเลือกไหมเลือกอะไรไหมเงี้ยจะบอกเขาว่าไม่เลือกนะคะ
แล้วแต่ดวง
อะไรก็ได้แล้วแต่ดวงเราก็อยากดูเหมือนกันว่ามันชีเฮงบอก ถ้าบอกเฮงค่อยชีตามให้จนกว่าจะเฮงนะคะ ทุ่มสุดตัวค่ะพี่จ๋า <laughs> หยอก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 ง่าใครอยู่กับอาจารย์แค่อย่าซื้อเยอะนะซื้อ lottery คนละใบครึ่งใบ49 2ตัวนะเน้นหางเดียวเลยนะชุดที่3คือ49ชุดที่4ค่ะ ชุดที่4นะพริกอร่อยมากใช่ไหมพี่ดา พี่ ดาด้าคุณดาด้าอร่อยใช่ไหมคะ อาจารย์เคเป็นสูตรของอาจารย์เคเองนะคะแม้ว่าจะให้สีสหายนี่มีอะไรบ้างคะอาจารย์อ่ะปลาร้าผัดก่อนค่ะ3 แถม1
นี่ไง สี่สหายแถมน้ำปลาร้านี่ คุ้มมาก
อ๋อจะเอาชุดนี้เหรอชุดนี้เรายังได้อยู่เหรอไหวเหรอ อาจารย์ไหวเหรอ อาจารย์ได้ใช่ไหมอาจารย์ยอมรับภาระ
ไม่เป็นไรแต่น้ำพริกก็ได้เพราะว่าจะได้ บางคนจะได้ไม่ต้องติดเรื่องน้ำพริกก็จะได้ไม่ต้องติดน้ำปลาร้า
ได้สีสหายจะมีอะไรบ้างคะตาแดงตาแตกแมงดา
แล้วก็ พออะไรนะไม่ได้เดี๋ยวติด
กากหมู ปอปลา44สิจ๊ะโอ้โหอย่าให้แฟนเพจ อะไรนะ สีมาวาวแฟนเพจถาม
ผัดกากหมูพริกแมงดาแล้วก็น้ำพริกปลาร้าผัดแล้วก็ตาแดง
มา พี่จ๋าสี่ สหายปอปา44
ปอปลา44
83
24
24กระปุกละ80 บาท83 24ป้าบเขาให้แถมไปอีกกระปุกหนึ่งค่ะ70 บาทนะคะรวมแล้ว240 บาทได้ไป4กระปุกค่ะที่รัก
ไม่ต้องตำเอง
อย่าตำเองเลยที่รักช่วงนี้กราบขอร้องละหอมหอม75 บาท80 บาทรอหอมถูกค่อยตำกินเองเด้อที่รักเด้ออุดหนุนอาจารย์เคไปก่อนเด้ออาจารย์เคไม่ได้ขึ้นราคานะที่รักนะคะ ให้เพื่อสนุกสนานค่ะน้ำมนต์เต็มหรือยังอาจารย์กล้าปล่อยอีกสัก50 ชุดไหมอ่ะสวัสดีพี่สุดสวัสดิ์จ้า อ่ะ
นะ
ตาแตกแมงดาปลาร้าผัดกากหมูแถมน้ำพริกตาแดงให้รหัสปอปา44ค่ะ ปอปา44ราคาอยู่ที่240 บาท ก็กระปุกละ80 บาทนะ หอมขึ้นก็ไม่ได้ขึ้นราคานะที่รักนะ 80 8 3 24 240แถมให้อีกหนึ่งกระปุกค่ะหอมไม่กลัวราคาแพงก็ไม่กลัวนะคะแถมให้อีกหนึ่งกระปุกป้าบเขาให้นะสี่สหายปอปา44ที่รักเอ้ย รับประทานให้จุใจนะคะพี่คุณนิชนันค่ะทักเข้าไปในข้อความแชท Facebook ของเพจนี้หน่อยได้ไหมจ๊ะ